Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
จี-ยู ครีเอทีฟ ผนึกกำลังสยามพิวรรธน์ ซี พี และบริษัทในเครือจัดการแข่งขันเก็บขยะระดับโลก SPOGOMI World Cup สองพันยี่สิบห้า THAILAND Qualifier ค้นหาตัวแทนประเทศไทยสู่โตเกียวประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นกับการจัดการแข่งขันกีฬาเก็บขยะครั้งแรกของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสาม SPOGOMI World Cup Thailand Stage ที่ส่งตัวแทนประเทศไทยคว้ารางวัลอันดับต้นๆในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า จี-ยู ครีเอทีฟ ผนึกกำลังพันธมิตรสำคัญได้แก่สยามพิวรรธน์และเครือเจริญโภคภัณฑ์เตรียมจัดการแข่งขัน SPOGOMI World Cup สองพันยี่สิบห้า THAILAND Qualifier เพื่อค้นหาตัวแทนประเทศไทยร่วมชิงชัยกับอีก สามสิบสาม ประเทศทั่วโลกณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น SPOGOMI สุโปโกมิ มาจากการรวมคำว่า สปอร์ต และ โกมิ แปลว่า ขยะ ในภาษาญี่ปุ่น เป็นการแข่งขันที่ผสมผสานความสนุกสนานของกีฬาเข้ากับกิจกรรมการเก็บขยะ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องสิ่งแวดล้อมให้กับคนทุกช่วงวัย ภายใต้โครงการ Change for the Blue โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความตระหนักรู้ของสังคมทั้งมวลว่าพลเมืองแต่ละคนควรสร้างปัญหาทางทะเล ขยะเพื่อพัฒนา ไม่มีขยะในมหาสมุทรอีกต่อไป ซึ่งล้วนมีบทบาทเชิงรุกในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมและบริหารจัดการขยะภายใต้นโยบาย Zero Waste อย่างจริงจังมาโดยตลอดการสนับสนุนกิจกรรม SPOGOMI ในครั้งนี้ร่วมฟังเสวนาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ภายในวันเสาร์ที่ สิบสอง และวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พาร์คพารากอน สยามพารากอน ทั้งนี้ จี-ยู ครีเอทีฟ ร่วมกับสยามพิวรรธน์และเครือเจริญโภคภัณฑ์จัดงานแถลงข่าว SPOGOMI World Cup สองพันยี่สิบห้า THAILAND Qualifier อย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น. ณ เอส ซี บี เอ็กซ์ Next ชั้น สี่ สยามพารากอนสมัครร่วมแข่งขันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแล สแลชฟอร์ม ดอท เกิล สแลช ฟิสิคอล เอ็กคิว หก บี พี หก ดอกจันดอกจันด่วนรับจำนวนจำกัดดอกจันดอกจัน SPOGOMI World Cup สองพันยี่สิบห้า Thailand Qualifier SPOGOMI World Cup
ครับ
พร้อมแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แรกเลยแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับ ผมม่อนเตชินนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมภัควรายุครับ
สวัสดีครับผมเอิร์ธธีระภัทร์ครับ
สวัสดีครับ ผมดับเบิลจิระครับ
สวัสดีครับ ผมเลโอ พีรพันธ์ครับ
อ่าแต่ละคนไหนพูดถึงกิจกรรมครั้งนี้หน่อยมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ครับผมก็เป็นกิจกรรมที่บอกเลยนะครับ เป็นกีฬาเกี่ยวกับการเก็บขยะแล้วก็มาแข่งขันกันนะครับ ชื่อ Sport Gomi นะครับผมซึ่งมาจากการคำว่ากีฬาแล้วก็ขยะมารวมกันอืมเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ พวกเราก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมสมัครกันเยอะๆนะครับ
ครับ
มาทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยดีขึ้นนะครับผม
ครับผมก็มาเป็นหัวใจสีเขียวกันเยอะๆนะครับ
ครับ
พวกเราเตรียมตัวลงแข่งด้วยใช่ไหม
โอ้โหบอกเลยว่าเห็นว่าอันนี้ทีม สาม แล้ว แต่เรายังสองขาดหนึ่ง
ยัง
ยังขาดหนึ่ง
ยังขาดอีกหนึ่งใช่ไหม
คะขาดทีมละสามคน
ครับผม
เตรียมตัวกันยังไงบ้างครับ
โอ้โหอ่ะสักหน่อยไหมครับ
สักหน่อยแล้วกันก็คือเตรียมตัวยังไงเหรอ ก็คือคงกลับบ้านไปแล้วเริ่มเก็บขยะตั้งแต่วันนี้เลย
เฮ้ย
เริ่ม
ซ้อมเลย
เริ่มมีการแยกขยะก่อนครับ แล้วก็ไปดูไปดูก่อนว่าเอ่อขยะอันไหนที่แบบว่าได้คะแนนมากสุด
เยอะสุด
เพราะมันเป็นการแข่งขันใช่ไหมครับ เราจะต้องเลือกแบบว่าขยะที่แบบว่าได้คะแนนมากสุดก่อน
อ่า
เทคนิค
สายเทคนิค
สายเทคนิคสายเทคนิควางแผนก่อน
แสดงว่าวางแผนมาดี
strategy เราต้องมี strategy
เออแสดงว่าหวังไปญี่ปุ่นกันใช่ไหมเนี่ยเป็นตัวแทนประเทศไทย
ต้อง
ก็ก็ด้วยละกันครับเป็นแบบเป้าหมายเสริมแต่จริงๆเป้าหมายหลักก็คงจะเป็นเรื่องของกระบอกเสียงเลยนะครับผมว่าพวกผมเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่เอ่อเราเป็นดารานักแสดงนะครับผมเราก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆคน เพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้ว่าการรักษาแบบว่ารักโลกการเก็บขยะการแบบแยกขยะเนี่ยมันสำคัญต่อทุกๆคนจริงๆยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
เย้
ครับ
ญาติเชิญชวนทุกคนเข้ามาสมัคร แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้น้องๆในวันที่ สิบสอง สิบสามกรกฎาคม
ครับก็ยังไงนะครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับ เพื่อเข้าร่วมแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ เพื่อเอ่อเป็นกระบอกเสียงนะครับให้กับประเทศไทยนะครับ ที่จะได้ช่วยกันเก็บขยะนะครับ ผมไม่ว่าจะเพศไหนอายุไหนนะครับ ไม่จำกัดเลยครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับ
อ่ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยดีเพราะว่าเราจะแข่งขัน
ครับก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เราก็จะมาช่วยกันรักโลกนะครับ แล้วก็ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคมเรามาเจอกันนะครับ
ใช่ครับ
มาช่วยกันเก็บขยะนะครับ แล้วมามาช่วยกันดีกว่า ไม่ได้การแข่งขันหรอก เรามาช่วยกัน แล้วก็มาสร้างโลกให้เราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อ Zero Waste ของเราครับ
เย้
ครับ